ปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆวันนี้ลุงปั่นพาเข้าสวนตอนเย็นนะครับ เวลาประมาณสี่โมงเย็นครับวันนี้ พอดีช่วงเช้าฝนตกลุงก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยเข้าสวนช่วงบ่ายตอนเย็นเลยรอให้ฝนหยุดตกดีๆก่อนนะครับพอดีเลยฝนตกลุงปั่นก็จะมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกนะครับเป็นขี้หมู ขี้ไก่ผสมกับแกลบนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะใส่ตั้งแต่ ถั่วฝักยาวแตงกวาเลยนะครับมะเขือพริก จะใส่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน พอดีช่วงจับจังหวะฝนตกพอดีเราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปใส่ปุ๋ยผักดีกว่าครับทุกคนไปครับ ลงใส่ถุงมือยางนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าเราจะต้องสัมผัสกับปุ๋ยคอกโดยตรง เพราะว่าเราจะต้อง เอามือยุบเอาเนาะ ต้องใส่ถุงมือยางป้องกันหน่อยครับ นี่ ถุงมือยาง ก็จะลุงก็จะใส่ต้นเล็กๆลุงก็จะใส่แค่กำเดียวนะครับถ้าต้นไหนต้นใหญ่เป็นที่มันโตแล้วอายุมันเยอะแล้วนะครับก็จะใส่สองถึงสามกำนะครับ เป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ พวกถั่วกับ แตงกวาลุงก็จะใส่แค่ ต้นละกำแค่นั้นนะครับ กำมือเดียว ไม่ได้ใส่เยอะนะครับกลัวมันเน่าตาย เพราะว่าต้น เขามัน ต้นมันอ่อนอยู่นะทุกคน ต้นมันยังอ่อนอยู่นะครับ ส่วนมะเขือ ลุงก็จะใส่เยอะนิดนึง ผักปังก็ใส่เข้าไปนะครับ ปุ๋ยให้เขานะ ต้นตูนก็ใส่เข้าไป มะเขือนี่ลุงก็จะใส่ สองถึงสามกำมือนี่แหละครับ ก็ต้องดูจากสภาพต้นเขา เพราะว่าเอ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลุงก็เพิ่ง ใส่ดินใหม่เข้าไปให้เขานะต้นมะเขือ ลุงก็เพิ่งใส่ดินใหม่เข้าไป ตอนนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยคอกให้เขาอีก เป็นปุ๋ยขี้ไก่ ผสมแกลบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์นี้ ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้ดินมัน เสื่อมสภาพเร็วนะครับ ลุงก็เลย ไม่ค่อยนิยมเอาปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับ ส่วนใหญ่ลุงก็จะใช้แต่ ปุ๋ยคอกนี่แหละครับ มะเขือลูกนี้นี่ มันแก่แล้วลุงก็เลยเก็บไว้เป็นว่าจะ เอาไว้เป็นก้าพันธุ์นะครับ ทุกคนนะ มะเขือลูกนี้ เช้านี้ฝนตกแรงครับลุงก็เลยไม่ได้ออกมาทำคลิป แต่ว่ามาทำคลิปตอนเย็นนี่นะครับ ปุ๋ย พืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะครับ ก็นานๆไปนะครับ ดินมันก็จะจืดไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อจะให้ผลผลิตเรา มันดี มีผลผลิตให้เรารับประทานเนาะ บำรุงต้นบำรุงใบ บำรุงลูกเขาด้วย แล้วพริกลุงก็จะใส่พริกอีกนะครับทุกทุกคนนะครับเพื่อนๆนี่มะเขือเสร็จแล้วครับนี่ แตงมะเขือลุงใส่เรียบร้อยแล้วแตงกวากับถั่วลุงก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แตงกวากับถั่วเสร็จแล้ว แตงมะเขือลุงก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ แตงมะเขือเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงก็จะใส่แปลงพริกนะครับ แล้วก็พวกกะเพราใบโหระพานะครับ เสร็จแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นชะอมนะครับ ทุกคนชะอมลุงก็จะใส่นะครับ ให้ใบเขาเขียวเขียวยอดอวบๆนะอร่อยอร่อย ครับ ส่วนใหญ่ลุงก็ จะวนเวียนอยู่แต่ในแปลงผักนี่แหละครับ ยังไม่ค่อยได้ไปไหนละ มะละกอครับนี่กำลังออกดอกเลยนะครับ ทุกคนมะละกอ มะละกอก็กำลังออกดอกเลย ตะไคร้นี่ก็ได้ตัดทิ้งกินตลอดนะครับ ถ้าไม่ปลูกไว้นี่ก็ แย่เหมือนกันนะครับ จะใส่หมดเลยนะครับ พริกครับพริกอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะ กะเหรี่ยง นี่ใบโหระพานะครับ อันนี้เป็นพริกจินดา เพิ่งปลูกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ใส่แป้งกะเพรานะครับ แป้งกะเพรา โอ้ขออภัยดีครับ สำลัก นี่ก็เป็นโหระพานะครับ ทุกคนเนี่ย ต้นโหระพา โอ้หมดพอดีเลยครับ ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะ ต้นชะอมได้ใส่ กี่ต้นไม่รู้ดิ สามต้นเองครับ ใส่ปุ๋ยแค่สามต้นเอง หมดก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่แค่ไหนก็แค่นั้นแหละครับ ใส่เท่าที่มีนะครับทุกคน เดี๋ยวลุงเอา ขี้วัวมาใส่ให้เขาดีกว่านะครับ เพราะว่า ต้นชะอมใส่ไปได้แค่สี่ต้นเอง ที่เหลืออีก หกต้นเดี๋ยวลุงเอาขี้วัวใส่ให้เขานะฮะ เป็นขี้วัวนะครับ ต้องใส่ให้เขาครับช่วงนี้ฝน กำลังตกดี มีโอกาสเราใส่เขา ฝุ่นเยอะนะ จริงๆลุงก็เปลี่ยนดินใหม่แล้วนะ พวกชะอมเนี่ย มันก็ลุงก็เอาดินใหม่ใส่ให้เขาแล้ว เขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ปกติเขาก็มีดินใหม่อยู่แล้ว แต่ไม่ล่ะเราก็เพิ่มปุ๋ยคอกให้เขาไปอีกนะครับ นี่ครับ เอาใส่ให้ตะไคร้ด้วย ไคร้ตะกอจะได้งามๆเนาะ ใส่พริกด้วยครับนี่ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนนะ นี่ ส่วนพวกอย่างอื่นนี่ลงไม่ได้ใส่เนาะ ใบเตยนี่ปล่อยไว้ก่อนครับ ครับเพื่อนๆลุงปั่นใส่ปุ๋ยคอกให้เขาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวปั่นพามาดูนะครับ วันนี้ลุงยังไม่รดน้ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราค่อยว่ากันเนาะดูฝนคืนนี้ก่อน นี่ ลุงใส่เข้าไป นี่เป็นขี้ไก่นะครับ แตงกวากับ ถั่วฝักยาวนี่ลุงใส่ขี้ไก่เข้าไป แมงก็เยอะนะครับนี่แมงมากวนเยอะเลยนะฝนนี่แมงมาเยอะ มาหากินใบแตง ก็ต้องกำจัดเข้าไปไล่เข้าไป ไล่ไม่นี้ ได้ง่ายครับ นี่นะครับ ใส่มาจนถึงนี่ผักปงผักปังลุงก็ใส่หมดนะครับ มะเขือนะครับมะเขือลุงก็ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ถ้าเผื่อเขาจะได้เอาไปช่วยทำให้ ดอกเขาติดลูกดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ลูกเป็นลูกจับดอกได้ดีนะครับ อย่างมะละกอนี้ก็ลุงก็เอาใส่เข้าไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีดอกอยู่เนาะ มะละกอลุงก็กำลังมีดอกอยู่ ตอนนี้ก็มีดอกนะครับเพื่อนๆ ถึงต้นเขาจะเล็ก เขาก็มีดอกเหมือนกันนะครับ เป็นดอกเหมือนกัน มะละกอ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารแบบง่ายๆในบริเวณบ้านของเรานี่แหละครับพริกขี้หนูสวนลุงก็ติดดอกแล้วนะครับนี่ลุงก็ออกมาตั้งตากแดดไว้เลย เป็นดอกแล้วครับ หนูสวนนี่เอาไปตำน้ำพริกกะปิอร่อยแล้วครับ นี่ชะอมนะครับเดี๋ยวลุงก็จะมาตัดแต่งกิ่งเขาแล้วครับนี่ ตัดแต่งกิ่งเขา เพราะว่าใส่ปุ๋ยเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยเปลี่ยนกระถาง ให้เขาใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาตัดแต่งให้เขาอยู่ไม่ให้ขึ้นสูงเพื่อที่จะแตกยอดใหม่นะครับ นี่แหละครับ ลุงปัดก็ทำง่ายๆนะครับปลูกผักสวนครัวลุงปัดปลูกง่ายๆแต่ได้ผลจริงนะครับ ทุกคนนะครับ ปลูกผักไว้รับประทานเองแบบง่ายๆในบริเวณบ้านของเราใช้พื้นที่เล็กน้อยครับ ลุงก็จัดพยายามจัดเรียงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ พริกกะเหรี่ยงนี่ก็มันไม่ค่อยโดนแดดเนาะมันก็เลย ลูกก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันใบจะเป็นเพี้ยเป็นอะไรนะเพราะว่า ลุงไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ถ้าเขาปลูกขายทั่วไปมันก็คงจะงามใบเขียวครับแต่อันนี้เราปลูกเองปลูกแบบปลอดสารมันก็เลยประมาณนี้แล้วนะทุกคนครับ ผักง่ายๆไปกินเองแบบง่ายๆนี่แหละครับนี่ วันๆลุงปั่นก็จะอยู่ในสวนผักซะส่วนใหญ่นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับแต่ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออกมาครับ ไม่ได้ลงมานะครับ ครับผมเพื่อนๆครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่เข้ามารับชมคลิปลุงปั่นนะครับ วันนี้ลุงปั่นพามาใส่ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ หรือว่าปุ๋ยคอกนะครับเป็นวันนี้ก็จะมีเป็น มูลจากขี้ไก่ผสมกับแกลบนะครับตากแดดแห้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นมูลวัวนะครับตากแดดแห้งแล้วครับ ไม่ได้ ลงปุ๋ยคอกลุงจะไม่ได้ ใช้ปุ๋ยที่สดๆนะครับเพราะว่ามัน พวกนั้นมันยังไม่ผ่านกรรมวิธีในการกำจัดอะไรหลายๆอย่างมาก่อนนะครับถ้าจะให้ดีเราก็ต้องไปเผาก่อนนะครับแต่ว่าเผามันต้องใช้พื้นที่ แล้วก็มลพิษทางอากาศมันก็จะมีอีกลุงก็เลยตากแดดเอาอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆซื้อที่สำเร็จรูปที่เขาตากมาให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับ สะดวก ปลอดภัยครับ เราปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆแปลงเล็กๆเนี่ยเราดูแลง่ายครับ รดน้ำให้ปุ๋ยพรวนดินอะไรก็ทำง่ายนะครับเพราะว่าเราปลูกในกระถางนะครับ control น้ำได้ control ปุ๋ยได้ control วัชพืชได้นะครับ พวกศัตรูพืชที่เป็นพวกแมลงทั้งหลายเราก็ control เดินไล่เดินเก็บเดิน อะไรได้ครับ ทำง่ายๆครับปลูกไว้กินเองนะครับ ปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับตอนเสร็จเราปลูกผักที่เรากินกินผักที่เราปลูกนะครับสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอไปตัวไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยพบกันคลิปใหม่คลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปทำอะไรหรือพาไปปลูกอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเป็นกำลังใจลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับคลิปลุงปั่นดูเพลินๆนะครับสบายๆอยู่ในแปลงผักสวนครัว ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะครับผม ส่วนข้อมูลเชิงวิชาการอะไรก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับส่วนใหญ่ก็เป็น ปลูกตามความถนัดตามความสามารถเราเองนะครับปลูกผักที่เราชอบกินปลูกง่ายๆครับ ครับสวัสดีครับ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ
ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด